อย่าลืมว่าคุณดังมาได้ทุกวันนี้เพราะคนไทยไม่ว่าจะเป็นดาราผู้หญิงเบอร์หนึ่งพิธีกรนักร้องรุ่น 90 ดารารุ่น 70 ทั้งหมดเนี่ยถ้ายังมีสติอยู่บ้างพักก่อนเถอะชีวิตก็ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากกันไม่ใช่เหรอภายในวันนี้มีดาราที่ขึ้นบิลบอร์ดทุกคนน่ะที่เกี่ยวข้องที่ไม่ว่าจะเรียกบอสเรียกพรีเซนเตอร์ทุกคนจะประกาศ official ยุติบทบาทกับบริษัทนี้ไหมพี่แซมต้องอยู่ข้างประชาชนอย่าอยู่ข้าง นายทุน เอาจริงๆครับผมเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีผมเกิดมาจากคนจนแล้วผมเกิดมาจากการถูกกดขี่รังแกมาตั้งแต่เด็กผมจึงเป็นนักสู้อันนี้เรื่องจริงติดนิสัยผมซึ่งคนที่บ้านก็จะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขามันไม่ได้เกี่ยวกับแก แต่มันอดไม่ไหวจริงๆแล้วก็ยอมรับครับว่าเรากำลังพูดถึงบริษัทที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะรวยแต่ถ้าการรวยของคุณมันต้องอาบด้วยน้ำตาของคนยากจนมันเป็นเรื่องที่ผมว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยถ้าเสียงเราดังเราก็ควรจะรีบแชร์ message ให้เกิดความลดระดับแล้วก็คืนความสุขให้กับคนที่ทุกข์มากมันยังเหลือทางรอดทางเล็กๆที่ผมคิดแล้วผมก็คุยกับหนุ่มเมื่อเช้านี้มันยังเหลือทางรอดเล็กๆให้คุณได้เดินรอดออกมาไม่ว่าคุณจะยืนยันนอนยันทำหน้าตาลอยไปลอยมาว่าคุณทำถูกโอเคคุณทำถูกแต่คุณอยากให้คนไทยทั้งประเทศเกลียดคุณใช่ไหมอย่าลืมว่าคุณดังมาได้ทุกวันนี้เพราะคนไทยแล้วคุณจะมาขูดเลือดขูดเนื้อลอยหน้าลอยตาแบบนี้ไม่ได้บางคนอยู่มาจนจะชั่วชีวิตยังอุตส่าห์เป็นแบบนี้ไปได้คุณจะมาลอยหน้าลอยตาอวดรวยอวดฉลาดกันทำไมคุณควรจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวและประกาศถอนตัวจากแบรนด์นี้เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นดาราผู้หญิงเบอร์หนึ่งพิธีกรนักร้องรุ่น 90 ดารารุ่น 70 ทั้งหมดเนี่ยถ้ายังมีสติอยู่บ้างว่าเกิดมาได้ก็เพราะคนไม่ได้เกิดมาได้เพราะเขาบริษัทเขาเพิ่งจดมาแค่ 5-6 ปีได้ก็เยอะแล้วควรจะบอกว่าขอถอนตัวไม่ยุ่งเกี่ยวยุติตั้งแต่วินาทีนี้ก่อนนี่คือทางรอดที่อาจจะรอด ได้พักก่อนเถอะชีวิตก็ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากกันไม่ใช่เหรอภายในวันนี้มีดาราที่ขึ้นบิลบอร์ดทุกคนน่ะที่เกี่ยวข้องที่ไม่ว่าจะเรียกบอสเรียกพรีเซนเตอร์ทุกคนจะประกาศ official ยุติบทบาทกับบริษัทนี้ไหมถ้ายังไม่ยุตินั่นแสดงว่ามีจิตที่มั่นคงมีสติที่แน่วแน่มีการไต่ตรองที่รอบคอบแล้วว่าฉันจะอยู่กับเขาต่อไปโดยไม่สนอะไรอันเนี้ยมันจะได้ชัดเจน
ณวัฒน์คะมันมีธุรกิจออกมาแบบเนี้ยเยอะมาก
ผมก็เคยไปบริษัทเขานะหนึ่งครั้งรูปผมออกมาแล้วนี่มีไหมมีรูปผมออกมาแล้วนี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในรายการโหนกระแสนะ พี่แซมต้องอยู่ข้างประชาชนอย่าอยู่ข้างนายทุนมาอยู่ข้างประชาชนกับพี่แซมเนาะอย่าเพิ่งไปลอยหน้าลอยตาว่าขายได้เป็นหมื่นล้านไอ้หมื่นล้านกระปุกโทษที นะอย่าเพิ่งพี่แซมกลับมาก่อนอย่าไปไกลฮะ